และนี่คือสภาพลำไยที่เก็บไว้วันก่อน โอ้โห ยังเหมือนเดิมอยู่เลยทุกคนลูกโคตรใหญ่ วันนี้หม่าม้าจะมาแกะเปลือกทำน้ำลำไยกันทุกคน อ่ะ และนี่คือวิธีการคว้านเม็ดลำไยที่ถูกต้องนะหม่าม้าจะมีเครื่องมือไอตัวนี้แหละที่เราหาไม่เจอแล้วก็ทำไม่เป็น อ่ะ นี่ก็จะคว้านแบบนี้เลยใดๆหม่าม้าบอกว่าจริงๆอ่ะมันจะจุ๊บเม็ดติดออกมาเลยนะ แต่บังเอิญคือลำไยบ้านตาลูกใหญ่เกินมันเลยจุ๊บเม็ดออกมาไม่หมดก็เลยต้องแงะเอา ปกติหม่าม้าบอกว่าถ้าลูกเล็กมันจะจุ๊บออกมาแบบนี้เลยนะ แกะง่ายแกะเพลินหม่าม้าบอกว่าแป๊บเดียวเสร็จเนี่ยได้ละ มาชั่งดูกันว่าจะได้ประมาณกี่กรัมได้หกร้อยกว่ากรัมทุกคน จากลำไยหนึ่งโล แล้วที่บ้านไม่มีใบเตยหม่าม้าจะใช้ชะเอมเทศแทนนะ กับเม็ดพุดจีนหนึ่งลูก แล้วเราก็มาตวงน้ำสักพันห้าร้อยกรัม ขาดเกินไม่เป็นไรนะ ส่วนพุดจีนกับชะเอมเทศ นอกจากจะทำให้สีสวยแล้วยังช่วยในเรื่องของพวกแก้ร้อนในด้วย ใส่ในหม้อทิ้งไว้แล้วก็มาตวงน้ำตาลหล่อฮังก้วยกันต่อสักห้าสิบกรัม พอน้ำเริ่มเดือดสีก็เริ่มออก คนไปอีกสักแป๊บแล้วเดี๋ยวก็ตักออกได้เลย เพราะว่าเราได้สีแล้ว มันดูเหมือนง่ายแต่ก็ใช้เวลาอยู่อ่ะ แล้วก็ตักลำไยลงไป ตามด้วยน้ำตาลหล่อฮังก้วยที่เตรียมไว้ นี่คือหม่าม้าจะทำไม่หวานมาก ส่วนใครที่ชอบหวานก็เติมเพิ่มไปได้เลย ขั้นตอนนี้หม่าม้าบอกว่าเหมือนเอาลำไยไปลอยน้ำเฉยๆนะ แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลย ไม่งั้นลำไยจะไม่กรอบ พอตักลำไยมาพักไว้เสร็จแล้ว เราสามารถเคี่ยวน้ำต่อได้อีกนะ ถ้าใครอยากเคี่ยวเพิ่ม สุดท้ายก็เอาน้ำลำไยที่ได้มากรองกับผ้าขาวบาง เพื่อกรองเศษอะไรต่างๆออกให้หมด เท่านี้ก็จะได้น้ำลำไยสีสวยๆแล้ว พักไว้ให้เย็นแล้วก็เติมลำไยลงไปเหมือนเดิม เท่านี้น้ำลำไยก็พร้อมขายแล้ว ใครซื้อบ้าง ด้วยความที่หม่าม้าเล่นใหญ่เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเราขาย อะ ไปหาแก้วมาละ ป่าหนึ่งทำเหมือนที่เขาตักขายขายกัน เออ ความพยายามของหม่าม้าเป็นไงล่ะ ใดๆก็คือเหมือนอยู่นะทุกคน แล้วคือลำไยมันลูกอ้วนๆโตๆน่ากินมาก เราชิมแล้วนะ ลำไยคือกรอบหวานเหมือนเดิม น้ำลำไยก็คือรสชาติลำไยลำไย เพราะมันไม่มีกลิ่นใบเตย
เหมือนที่ขายเลย หวานน้อย อร่อยกำลังดี หอมน้ำลำไย